มันจะมีเคสที่ชนรถ บรรทุกนะครับก็มีเคสชนท้ายแล้วก็มีเคสตกรางก็มี นะฮะ อันนี้เป็นบทค นะครับบทค รถ โบกี้บรรทุกน้ำมันข้น หมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ถ้าจำไม่ผิดผมเคยเห็น เขาเขียนไว้ว่า เป็นเป็นเป็นอะไรนะเป็นอักษร อักษรย่อของสถานีที่เกิดเหตุเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวผมจะดู ฝั่งนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า อ๋อนี่ฮะ อ่ะเจอแล้วครับนี่หลักฐาน อีกชิ้นหนึ่ง ขบวนห้าสามห้า นะครับ วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกโอ้โหชัดเจนมาก นะครับนอเอ สถานีอะไรเนาะนอเอ เดี๋ยวต้องไปไปเช็คเช็คอักษรย่อว่ามันคือสถานีอะไรนอเอ นะครับ ขบวนห้าสามห้าปีสี่หก นะครับ เคสปีสี่ห้าสี่หกนี่จะเป็นหนองบัวลายแต่หนองบัวลายไม่ได้ย่อนอหนูก็สระเอแบบนี้ นะฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นอีกรถหนึ่งที่น่าสนใจในเรื่องของ ประวัติศาสตร์อุบัติเหตุนะฮะเดี๋ยวต้องฝาก ฝากพี่บูมี่ไปดูหน่อยก็แล้วกันนะครับไปเช็คหน่อยแล้วกันว่าเคสนี้ที่ไหน นะพี่บูมี่เขาเป็นทีมงาน นะครับที่ ประวัติศาสตร์ด้านสายอุบัติเหตุทีมงานผมนี่แหละเดี๋ยว เนี่ยพี่บูมี่ไปเช็คดู นะครับโอเคนะฮะถัดมานะครับมาดูรถอันนี้เป็นรถข้างต่ำ นะเป็นรถข้างต่ำ เป็นรถสี่ล้อนะฮะเปิดข้างด้วยนะฮะ <laughs> นะเปิดข้างด้วย แล้วก็ ถัดมานะครับก็เป็น ทอตอ นะรถข้างต่ำอันนี้ น่าสนใจ รถคันนี้ นะครับข้างต่ำคันนี้ คิดว่าน่าจะใช้งานมานานแล้วล่ะ เนี่ย น่าจะก่อนปีสองพันห้าร้อย นะครับก่อนปีสองพันห้าร้อยแน่นอนนะครับอายุเจ็ดสิบไปเจ็ดสิบปีแน่นอน ไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนเพราะว่านี่นะฮะ สังเกตจากตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นช่องขอพ่วงนี้ไหมฮะซึ่งมันหายไปเนี่ยนะครับขอพ่วงมันหายไปละโอเค นะฮะอันนี้นะครับอันนี้เป็นขอพ่วงที่เป็นขอพ่วงปัจจุบัน ส่วนอันล่างเนี่ยนะฮะ มันเป็นขอพ่วงแบบเก่าขอพ่วงรุ่นเก่าจะต่ำกว่านิดนึง เป็นขอพ่วง เอ บี ซี นะครับเป็นขอพ่วงสมัยโบราณนะครับที่เป็นแบบคล้ายๆ คล้ายๆคันไถฮะเป็นตัวสับ แสดงว่ารถรุ่นนี้ถูกใช้งานมาตั้งแต่สมัยที่เป็นขอพ่วงรุ่นเก่า ก่อนปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ การรถไฟได้เปลี่ยน เปลี่ยนมาใช้ขอพ่วงแบบนัดมอน เป็นขอพ่วงอัตโนมัติ นะครับ ขอพ่วง เอ บี ซี ก็ทยอยเลิกใช้ เพราะฉะนั้นรถคันเมื่อกี้นี้ อายุไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ปีแน่นอน โอเคนะครับ อันนี้คือ ขอสอ รถข้างสูงเพจหายทั้งสองอันเลย นะครับ ถูก แกะออกไปละ นะครับ เอ่อหวังว่าคงจะเป็น เจ้าหน้าที่รถไฟ ถอดไปเก็บรักษาไว้นะครับ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น หวังว่าจะไม่ใช่เป็นการ <laughs> งัดโจรกรรมเนมเพจ <laughs> รถไฟ นะฮะ อันนี้ก็เป็น นะครับ ที่พักสุดท้าย ของรถขอสอ คันนี้นะครับ และนี่ก็คือ แป้นปะทะ ของสถานีรถไฟ บ้านหินโคน จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมกัน เดินสำรวจแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ที่สถานีรถไฟบ้านหินโคน กับริ้วขบวน นะครับ รถชำรุดต่างๆ ที่นำมาจอดไว้ที่นี่ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะพาสำรวจในสถานที่และก็สถานีที่ ไม่ ไม่ได้เคยพาไปสำรวจกัน นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ที่ติดตามรับชม นะผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ ลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ